โอเค วันนี้มากล่องหนักๆ น่าจะเป็นกางเกงไป F มา เป็นกางเกงมือสอง ราคาถูก มีแบรนด์บ้างไม่มีแบรนด์บ้าง ส่วนมากก็เป็นยี่ห้อพวก Uniqlo Zara H&M อะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่น่าจะมีแบรนด์มั้ง น่าจะเป็นแบบกางเกงมือสอง แต่ว่าเขาบอกสภาพยังดีอยู่ จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าดูใน
เหมือนจะเป็น
ดูตอน ฮะ
ต้นไม้มากกว่า
ต้นไม้เหรอ ต้นไม้อะไรอ้าวจริงด้วยเหรอ เป็นต้นไม้เหรอ มันมีดินเนี่ย แย่แล้วมันเป็นต้นไม้ มันไม่ใช่กางเกง ใส่มายังไงเนี่ย โอ้มันคือน้องมะกรูดกับน้องมะนาว โอ้ก็ยังโอเคนะ ไปไปเดี๋ยวต้องไปปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันในต้นมะกรูด ต้นมะนาว แล้วก็ต้นผักหวานป่า สภาพก็โอเคนะใบยังสดอยู่เลยเนี่ย ไปค่ะไปค่ะ ไปปลูกกันไปปลูกกัน